ฉีดเสร็จข้างหนึ่ง นะครับ ก็จะเห็นว่าจะแตกต่างกับข้างที่ยังไม่ได้ฉีดเนาะแบบแรกคือเรื่องของ ปรับรูปหน้านะครับ การฉีดฟิลเลอร์ที่ที่ดีมันจะไม่ใช่แค่เติมเต็มอย่างเดียวเนาะโอเคฟิลเลอร์คือการเติมเต็ม แต่ว่าเทคนิคที่สามารถ ช่วยทำให้เนียนขึ้นดูสวยขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับรูปหน้านะครับ อาจจะต้องใช้ เทคนิคเพิ่มเติมจากแค่การเติมเต็มเนาะจะสังเกตว่า อย่างโครงหน้าสองข้างจะแตกต่างกันเนาะจุดสูงสุดของโหนกแก้มอันเดิมจะอยู่ตรงนี้ เกิดจากการที่กระดูกมันบางลงทำให้ตาโหลแล้วก็ บริเวณหน้าแก้มเนี่ยตกลงนะครับทำให้ดูโทรมเนาะส่วนข้างนี้เราก็ยก กระชับปรับรูปหน้าขึ้นมา ให้อยู่ตรงนี้ ก็จะดูสาวขึ้นเนาะแล้วก็เรื่องของสีก็จะดีขึ้นด้วย นะครับ แล้วก็ การที่จะทำให้เนียนและปรับเรื่องสีปรับรูปหน้าเนี่ยเราจะต้องเติม ผิวหนังเรามีหลายชั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมให้ ให้ balance กันในแต่ละชั้นนะครับ เพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาในแต่ละจุด แล้วก็เพื่อความเป็นธรรมชาติจะไม่เป็นก้อนนะครับ
เอาสักมัธยมใช่ไหมอืม